ัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นจำปาซักทุกคนตอนนี้ขัวออมาอยู่ที่เมืองมรดกโลกคือบานที่แบบเขาจุดเข้าเป็นอ่ามรดกโลกเหมือนว่าเนาะเดี๋ยวครูออจะให้ทุกคนในเบิงน้ำกันแล้วก็จะไป่้มจะคล้องเหืนเ่นเพิ่นคือว่ามีต้นไม้ลายเท่แล้วก็ฮืน่นเป็นเฮื่นที่แบบ เกาแก่สมัยบูหานะนะทุกคนไปเข้าไปเบิ่งน้ำกันไปทามเจ้าของห,าหาอ่านเบิ่นห่านดาวันขายตนนน้นไม้กาเฟกาแฟเนาะทุกคนไปนี่โอ้เดี๋ยวเขาจะไปขอสัมภาษณ์เจ้าจของเือนเพื่อน้อยนึงนะนเนาะเงินก็นจะเป็นประมาณนี่ทุกคนเือนคือสมัยตตก,กี้นะทุกคน นี่กาแฟโซดคอฟฟี่แล้วก็จะมีต้นไม้หลายสนิเพิ่นคือปลูกต้นไม้หลายสนิแท้เพิ่นปลูกขายบ่หรือว่าจังได๋หรือว่าเพิ่นประดับห้านอ่อนพุ่นเจ้าของหันไปพุ่นกาแฟ 15, 000, สิบหาพันสิบแปดเศร้าแล้วก็มีเศร้านุ หลายหลายอย่างโอ้มีอะโวคาโดพร้อมทุกคนตัวน,นี้จะสั่งขึ้นไม้น้ำลังแต่แต่จะเพกก่อนไม่มเบื้องทั้งล่างมันจะบอดีแต่เบื้องดีเมนเบื้องนี่ ข้าวสมัยตะกีเพิ่นเฮ็ดเฮือนลังเนี่แม่นบ่ทันมีเล็กบ่มีตะปูยังเพื่อจะใส่ใหม่ใหม่ตอกเบิดข้าวตะกี้ลังคาก็เป็นจะเป็นใหม่เป็นสวงเป็นมุ้งแบบคล้ายๆคือลวงผาบางคล้ายๆคือช่งไทยน้อยนึงแต่ว่ามันได้ดภูเพล่ะโตกมาใสมัยใหม่เพิ่นก็เลยได้ใส่สังกะสีสังนะนะแม่พัักเกิดบ่แม่พัดเกิดบ่ตัวนี้บบปดกระไรแต่ว่าซองเบิร์เฮาสบายขึ้นเทิงไรเพราะว่าเป็นเจ้าของเฮือนจะนอนน่าอยู่แล้ว อยู่ผู้เดียวแม่แล้วเือนลังนี้บ่อห้อยปีขั่นแปดสิบปีแปดสิบปีแม่มีอยู่แปดสิบปีเนาะคือเมื่อกี้มาแล้วก็แบบหน่าสนใจนะยักยักมาถามว่าเปิดมานี่ประมาได้สามปีแล้วแต่ว่ามันเป็นหานแน่นอะคนก็จะบอสังเกตไะไแต่ว่าเฮาเฮาจะหมักแบบมันเดียบง่ายจะเห็นอยู่ในใน่แน่แล้วก็เฮามีต้นใหม่ดอกใหม่ ต้นใหม่ดอกใหม่นี่ปลูกนี่แมนลายสนเป็นของฮาบูเองเบอดผู้เดียวปูกเองเลยวะแมนโอปูกเองละค่ายบ่แมนลูกขายอ๋อทุกคนนี่ถ้าสนใจมาซื้อได้เด้อเป็นเป็นเป็นซากอยังเป็นเฮากินแต่ว่าเป็นดอกใหม่ห้าแม่เฮาขายแต่ว่าสว่าเลือกินเนื้อยังหักขายอันนี้ถ้าลงโรงได้แต่ว่าบัตันขืนว่าปูพักโบงนส่สวนเงี้ยพุ้นแม่ฮาปปูกพักบงตัวนี้ก็จะเป็นต้นกาพักเยวพักเพอสุขภาพร้าบใช่ไหม หมูกองลูกค่ะขาก็จองไหว oh. แต่ว่าสุ่หอดงามในอากาศหนาวากาเย็นพักสวนเขากจ็จะงามกว,กกวนน่าน,นี้เมื่อกี้บ้าทัดบรทัด้อ่านปลายบ้านอันนี้บ้านยังน่ะบ้านซีเกิือ่าถาแล้วหัวคว้านั่นหัวคว้าหัวพระบงังอ๋อเนาะมีอย่างแนะนํนำวะ แนะนำลูกค้าแนะนำเอฟซีเพื่นถ้าวามาเที่ยวอันนี้จำปลาซักเนาะเมืองเมืองจำปลาซักบ่เมืองจำปลาซักเป็นเมืองคือคือหูวเลยว่าสถานที่ศักซสิท่าก็ะเมนวัดวัดผู้ได้ขึ้นเป็นมอดโรกโลกแล้วมีแต่ว่าเมืองจำปลาซักเป็นเมืองที่ไปว่าสงบสซุกเรียบง่ายถ้าไพรตองการอยากมาพักพอนหรือว่าชมวิวธรรมศาสตร์เมนจำปลาซักหรือว่าอยากกินอาหารล่าบ่ปลาหนําคองบอกจะมจี๊ยห่าน มีอาหารอ่ะอาหารสําหรับเมนูเป็นป่านำคล้องเป็นลักๆเลยอแอนไแ้แเป็นเมืองเมืองสงบในเมืองแกปซักเป็นเมืองสงบใส่ชีบตเตียบง่ายมอแต่ว่าไพ่อยากพักพรบอยังแบบบํานานบอเฮ็ดสวนแบบพ่อเพียงอันได้ ต้นใหม่ดาวันซื้อดาวันนี่ซื้อของเจ้าเลยเนาะแมนซื้อต้อง่อยแมนแสงดาวันแล้วจะใส่ซื้อมา,อาหาดเป็นดาวันอ๋ออาร์ตมีลายพันธุ์ได้เนาะต้นใหม่แมนจะคล้องหาแมนนะมากม,ม,ม,มากต้นใหม่หักดอกใหม่มากการปลูกแลก็มาก,กินกาแฟฝ <laughs> ุ่นทั้งฝุ่นจะแม่มซนูนแมนคาเตอร์แมนอยู่วางหันเลยอ๋อทุกคนนี่อู้บ้านนี้ คือสมัยแต่กี้คือสมัยเออคือเราเห็นอยู่ในนั่งเก่าแบบนั่งไทยอะนะแนนมันาจจะบียแบดบอปอนไรเพราะว่าห้าผค้ดเดียว<อ>แต่ว่าอยู่บ้านห้าก็จะบม่มีขี่ลากบ่มียังอยู่แบบสงบสงบถ้าว่างต้นใหม่แบบนี้ก็จะบ่มีผู้ใดลาก<อ>บ่มีไผจับไพย,ยังจนลายบ้านห้าก็ยังเป็นคนแบบว่าดั้งเดิมบ่คอยมีคนใหม่เขามาอ๋อนี่ลังนี่กับว่า หลังนี้เพิ่นเพแห้งแล้วค่ะเพิ่นทั้งล้างในเพิ่นปลกไม้แล้วเรียบร้อยเบอร์เพอ่์กัสไดมากเพราะว่ามันเพแห้งแล้วคือลังนีแมนสภาพนี่ยังดีเบอร์ล้างนีอันนี้ขึ้นไปเบึงอยู่เทิงใดเนาะแมนแต่ว่าขอจะบกขึ้นอ๋อเราขึ้นขึ้นได้หนึ่งขึ้นได้ขึ้นไปยางไถนั่งเทิร์นใดแต่ว่ามันจะเดี๋ยวจะถ่ายให้เบึงหนาหนาขึ้อนหน้อยหนึ่งได้ได้ได้ขึ้นไป ย่างขึ้นเลยก็ได้ย่างขึ้นเลยเนนอกนะขึ้นเลยก็ได้บ่กเป็นย่างห่านย่างไห้แขกนางอยู่ต่างแต่ว่ามันเดี๋ยวมันเพ่มันพังมันบริสุทธิ์ดวงกันนาโอ้นี่ทุกคนเออจะเป็นแบบบ้านเป็นเฮือนสมัยตะกี้ขนาดพี่น้องมาล่ายเ่าก็จะปูสาดให้นอนเย็นสบายเลยทุกคนดีใจที่ได้มาเห็นครั้งหนึ่งคอยนะยูลาวเหนือพุ่นเนี่ยนะ อนนี้เป็นเป็นบานวัดธาตุเมืองจำปาศักด์อ๋อเนี่ทุกคนหน่วยศูนย์หนึ่งเลยเพื่อนเลขที่ศูนย์ศูนย์สามจปาศักด์เมืองจำปาศักด์บานวัดธาตุโอ้ทางพุ่นก็จะเป็นครัวแบบดั้งเดิมหนอเมื่อกี้ผ่านขัวมาแมนแมนแต่ว่าก็จะมีการรัดแปลงลายอยู่เพราะว่าครัวนี่หลายปีเด็กๆก็จะเพ่ไปนั่มแต่เพิ่งแต่อัานนะฮะ ถายหวยพระบางเดี๋ยวเกาแห้งแล้วคือแบบสงสัยท่ายคลิปมากหรือคือแบบแต่ละครัวน่ะจะมีป่อมน้อยๆเขาเอาไว้ย่ามอ๋อเอาไว้ย่ามแต่ละบ้านก็จะมีปกซรหรือว่ามีกองร้อนบาทไม่ย่ามในส่วนเทศกาลที่มี มีแบบว่าเหตุการ์แปลกๆแเหตุการ์บ้านเมืองบุญว่าเน้นน้อนหนึ่งเขาจะากาจะไม่ย่ามอ๋อถ้าว่าปกติแบบนี้ก็จะไปจะบม่ย่ามเนาะแมนโอ้หายสงสัยแล้วี <laughs> แต่จะมีในส่วนที่แบบว่าเพิ่นเลือกตั้งบอรหรือว่าเษฐกาจแบบว่าบ้านเมืองเฮ้ามีมีแบบว่าอีสามมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนอยหนึ่งก็จะมีการย่ามดยถ้าบ้านเขาสงบดีแลลวก็บม่มีปัญหายอย่าง คือกาแฟอยู่หันใช่ให้กาแฟก่นไช่ไหมครับหันเจ้าหันมีแวบใดดอะลองแนะน้ามึงกาแฟข้องเฮากับเป็นกาแฟสดเลยคล้ายๆแบบอ m a z o n เมซอนแต่ว่ามันจะมีกาแฟสดเป็นด้วยการตุ่มต้มด้วยหม้อแบบดั้งเดิมแอนคลาสิกดๆเป็นชาชานมีนะชานมเย็ยน้ะแอ กาแฟนมเย็นชานมเย็นคอยก็เอาคอยเอาชา,น,น,น,ากกนมเย็นนึ่งกาแฟนมเย็นบ่ฮะชานมเย็นกาแฟบ่าใครอ่ะชานมเย็นสองเจ้ากาแฟจอกหนึ่งนอ,นอ,นอนทุกคน,นเราเดี๋ยวดถ้าผู้ใดได้มาพี่นะโอ้ขนมกับขนมของฝั่งไทยทุกคนมีมีปานอะโวคาโดอาบ่อทุกคนออกจากอาหานเราเนาะหานกาแฟ ก็จะพาทุกคนไปเบิ่งคัวอยู่ห้วยพ้าบ้างเราจะเห็นแม่น้ำของทุกคนเนี่ยเห็นแล้วคิดฮอดบ้านทุกคนคัวบานคัวโอ,อก็เปลี่ยนแบบนี้แต่ว่าดีอยู่คัวบานอ่าอยูคัวอยู่นี่ฮันเขายัางลาดแบบเป็นลัดยางลาดอย่างแต่ว่าอยู่บ้านคั่วอ,อนี่จะเป็นแบบไม่เลยแล้วก็เวลามันเพนเนาะถ้าผู้ใดติดตามช่องของครัวอวจะเห็นเลยเนาะ แบบมันไม่จะฮักเป็นบอนเป็นบอนคูออคือแบบเวลาขับรถจักนะบางเท่อกับผลิตผลิตต๊ครัวนะทุกคนรถขมวลเซกงแขวงขมวนแขวงเซกองอู้นำ้ำทุกคนน้ำขึ้นนี่เป็นน้ำของแม่น้ำของทุกคนแม่น้ำขง นอะทุกคนคลิปนี้ก็ขออยากให้ทุกคนเห็นการใช้ชีวิตของอพี่น้องชาวลาวใต้เนาะแขวงจำปะซักข้างหนึ่งในชีวิตโอดมาเที่ยวขอยะยักเก็บภาพเนาะเก็บาภาพบรรยากาศอยู่เมืองยุคแขวงจำปะซักให้ทุกคนได้บึงแล้วก็ให้พอ่อให้แม่ได้เห็นเนาะดีใจทุกคนบอกเลยว่าดีใจที่ได้มาเห็นจะมีรถ รถทุกคนรถฮุนไดฟังเล่าส่วนลายจะแบบใส่รถแบบนี้ทุกคนยูบานคูโอก็จะใส่รถแบบนี้คือทั้งหลังโหนี่จะเป็นแม่น้ํโขงเนาะทุกคนแม่น้ําของเมื่อกี้อุดนุนอ่าแม่ขา่าเนาะอ่าแม่ขา่าเพิ่นเป็น,นโอเอาน้ําชาชานมทุกคนวาย สดชื่นแบบบรรยากาศคือใครขือนต่างจังหวัดเขตชนบทอยู่ฝั่งไทยทุกคนนี่แต่ถ้าเป็นยุบาโคูออนะ่าจะบบมีได้ลาดอย่างแบบนี้นะทุกคนจะเป็นดินแดงมืดแต่ว่ายูแขวงจำปะซักอยู่เมืองจำปะซักเขาจะลาดอย่างแบบนี้ทุกคนเห็นบอกอันนี้จะเป็น,นยุชนบทเนาะ เล้าใต้สนบ,บทเล้าเนือคือแขวงที่ครูออยู่ทุกคนเส้นทางจะเป็นเส้นทางาดินแดงคือทุกคนในเห็นอะไรอยู่ในคลิปของูอวถ้าผู้ใดติดตามคูอัอเนาะจะเห็นว่าเวลาคูอัอกลับบ้านนะลำบากตรงเวลาฝนคือตรงได้ลุยโอ้รถโดยสาร ต้องลุยบวกลุยตม้มเนาะทุกคนถ้าเป็นยง้มแลงกะจะลุยฟุ้นเนาะือบืบบ<ะ>เปล่าละกะคิดฮอตบ้านกะสองสองเดือนแล้วโขบุได้กับบ้านเออเกือบเกือบเน,นยังบบฮอตเถื่ออีกสองสามมือกะจะฮอตเนาะผึ่นบีบแกนยงนงต้องการค่ายดิน ของการค่ายดินบุญโยโอ้โพื่นยาค่ายดินละฮ่า oh. วิวแม่น้ำคลองือ oh. ว่าเคสชุนรบุตรแต่ว่าเปินลาดยางเนาะเดี๋ยวจะไปเที่ยววัดภูเนาะพื่นแนะนำว่าให้ไปเที่ยวเมืองอาวัดที่ซักซิเาจะเป็นวัดภูจําปะซัก เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะทุกคนฝากทุกคนกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบริพาดคลิปต่อไปฝากไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้ครูโอ,อโดยการบอกข้ามโฆษณาเนาะทุกคนคลิปต่อไปเดี๋ยวฮาจะไปครูโอ,อจะพาทุกคนไปเที่ยววัดภูจัมปะซักซึ่งเป็นวัดที่จดเข้าเป็นเมืองหรือว่าเป็นวัดมรดกโลกนี่ทุกคนอ คือสไตล์เฮือนข้าเจ้านี้กะแบบดั้งเดิมเนาะแถวนี้สำหรับคลิปนี้ขอต้องก้าวคข้ามาสบายดีพบกันคลิปหนา้บา,าบ๊ายบายเด็กจังแม่เจ้าโอ้เสียบาร์ลาหลุดพนันคือซีนจืด,ดจอ,อีกม่้ยนะอานัาน,านเป็นคนที่อนุรักษ์อ๋ <laughs> <laughs> เอเงินชุบาท แต่ว่า,าสดซ้รารเขาจะมาปิดมันปิดไปสืออส่อขคงสื่อคล้องมาอท้ามัมนจ <ะ S 2> ับัวขี้กายด,ด <c oughs> ้วยแห้งบวปิดหานเซๆคงเติมสต็อกเน<อ>าะไทยหูพนนองแด้ยักเดี๋ยวเอานี่ไว้ก่อน โอ้หก oh, แล้วนี่อมเืว่ายอาวทายไดดโอหรู้ว่ะทายคลิปเอ้ย oh, ทายฮูบป,ปะ <c oughs> จังไดปั้นไกรพร่นขดอกเพราว่พี่โบอะวโดวาเมนบไม่เอาแล้วแหเป็นยางจังไดหันตกลงอายทายยังทายอ่ะายอ โอเค thank you นี่ชานมเย็นแเป็นอะไรก็กาแฟแล้วไม่รบเราไม่ได้กินกาแฟแล้วีลอดไม่เนี่ยนมกินไปแล้วกินไปแล้ว